ถึงเล่าเลยแล้วกันนะครับ
เก้า ยี่สิบเก้ามกราคมสองห้าหกแปด
ตัวบ้างไหม ในในชอบน้องก็กันหมดเมือง หิว ก็ดำใส่แดงและคำคมผมเหลืองน้องอย่า โกรธเคืองว่าคนทางเมืองเรื่องเลยใช่ไหม แม่จะแรงแก้มแดงมา บ้านอยู่แห่งหนใด แฟนเคยมีบ้างไหมน้ำจริงชื่อไรละคนใจบ้าง นะ โอ้ยนะ จะจนละแม้การศึกษา บ้านน้อง
ตรงไหนสัญญาณไม่ดีบอกแอดเมย์ได้นะคะ
บอกนาที่จริงโซภา ปาบาใจ สามชาติกับกระร้องสาวต่อเนื่องเลยครับผมในช่วงนี้สาวอีสานรอรักจ้าอ้าวยกย้ายสารโพกกันไว้
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
มา
วันนี้มองไม่เห็นคอมเมนต์เยอะหลายคนแน่เลยอ่ะ แปดสิบคนดูนะคะ เข้ามาแล้วฝากแชร์ให้ด้วยนะ งดส่งสติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวมันสะดุด
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอน
สวัสดีพี่สัมพันธ์ด้วย
จะมีชายใด ให้น้องต้องการจะมีชายใดให้น้องต้องการหมายปองน้องนั้นแม้ต้องการจะพ
สวัสดีแอดเมย์อังเปา
สาวอีสานบ้านป่าเจ้าก็ไปทำนา
อะไรอ่ะ แค่กดไลค์รูปเองมันไปเห็นเอง สวัสดี เอฟ ซี เชียงใหม่ด้วย เขาก็เห็นกันทั้งนั้นแหละพี่หนึ่งอย่าว่าแต่แอดเมย์คนเดียวเลย สวัสดี เอฟ ซี ตรังด้วยนะคะตรังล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 ัง
ลูกทางอายจึงบ่อยากเจอบ่อยากมามันหมายคอยราวีน้องนี้ คอยคอยคอยน้องคอยได้ แค่แค่ไหนอายก็ยัง
พี่นันมาหรือยังมองไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่ะ
อ๋อ น้องปอย ทำไมเหรอ เป็นชาวต่างชาติหรือเปล่า
ขอดูน้องมีมี่หน่อยค่ะได้เลยค่ะแป๊บนะคะรอสักครู่นะ
ไม่ใช่ชาวต่างชาติเอาคนไทยเหรอคนไทยนี่แหละแต่เขาใส่วิกเฉยๆเฮ้ยของแท้
เรื่อยๆนะคะไป